บทที่ 4927 ตอน ฉันกลัววันนี้ไม่รอดจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 1000 นิยายไว้ด้วย หมาหลานพูดอย่างขุ่นเคือง ฉันไม่นึกเลยว่าคนพวกนี้จะไร้ยางอายขนาดนี้ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและพูดอย่างแผ่วเบาว่า นี่อะไร คุณอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาระยะหนึ่งแล้ว ถ้าคุณอยู่นานกว่านี้คุณอาจเจออะไรมาบ้าง หมาหลานส่ายหัวและถามอย่างว่างเปล่า คุณเข้ามาได้อย่างไร ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะแล้วพูดว่า เพราะขายปูขน มาหลานถามอย่างอธิบายไม่ถูกว่า คุณจะขายปูขนเข้าคุกได้อย่างไร ควรใช้ตัวเตี้ยดีกว่าไหม หรือสั้นพอ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัวและพูดว่า คุณไม่รู้หรอกว่าปูขนเป็นสัตว์ต่างถิ่นที่รุกรานในส่วนนี้ของสหรัฐอเมริกา การขายปูขนที่นี่ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย มาหลานถามด้วยความประหลาดใจ คุณยังขายมันอยู่ถ้าคุณทำผิดกฎหมาย ผู้หญิงคนนั้นยิ้มอย่างขมขื่น เมื่อก่อนทุกคนแอบขายและก็ขายให้คนจีนหมด รู้ไหมคนจีนเราชอบกินปูขน โดยเฉพาะเมื่อคนในอเมริกาคิดถึงบ้านเกิดมากขึ้น เราจึงพบว่าบางช่องทางฉันนำเข้ามาหลายชุดด้านหนึ่งฉันสามารถหาเงินได้ และในทางกลับกัน ฉันสามารถช่วยเพื่อนร่วมชาติของฉันให้กลับมารู้สึกเหมือนบ้านเกิดของพวกเขา และธุรกิจประเภทนี้เป็นส่วนตัวเฉพาะในแวดวงจีนเท่านั้นและก็ปลอดภัยมาโดยตลอด มาหลานรีบถาม ในเมื่อปลอดภัยมาตลอดจะมีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร หญิงคนนั้นถอนหายใจ ฉันซื้อปูขนมาชุดหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เพราะคุณภาพดีและราคาก็ไม่แพงเกินไป จึงขายได้เร็วมาก คนจีนคนหนึ่งได้ยินเรื่องนี้และขับรถมาไกลเพื่อซื้อมัน แต่รอเขาอยู่เมื่อเขามาของหมดเกลี้ยงแล้วเขาโกรธมาก จึงโทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็จับตัวฉัน มาหลานตะลึงงันและโพล่งออกมา สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใช่ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเยาะตัวเองและพูดว่า อย่างที่ฉันบอกคุณเมื่อครู่นี้ คุณต้องระมัดระวังตัวในสหรัฐอเมริกาเสมอ และอย่าไว้ใจใครเลย เมื่อเธอพูดอย่างนั้นเธอลดเสียงลงและพูดอย่างจริงจังว่า เมื่อคุณช่วยพวกเขาในวัยเยาว์ฉันต้องการหาโอกาสเตือนคุณแต่ฉันไม่เคยคุยกับคุณเลยและพวกเขาไม่เหมือนที่พวกเขาบอกคุณ ถูกรังแกจริงๆแล้วพวกเขาต้องการแข่งขันกับหญิงอเมริกันสำหรับตำแหน่งหัวหน้าห้องขัง แต่เนื่องจากจำนวนแตกต่างกันเล็กน้อยและวิธีการไม่โหดเหี้ยมจึงถูกอีกฝ่ายปราบปรามเสมอ และพวกเขาไม่มีวันทำอย่างนั้นได้ ต่อมาเมื่อพวกเขาเห็นว่าไม่สามารถเอาชนะกันได้ พวกเขาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณปล่อยให้ผู้หญิงอเมริกันคนนั้นพิการโดยตรง และพวกเขาก็กลายเป็นเจ้านาย เมื่อหมาหลานได้ยินเช่นนี้ ความนิยมของเธอก็สั่นสะท้านและกัดฟัน บัดซบคนพวกนี้แสดงเก่งมาก พวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าฉันและร้องไห้และบอกว่าคนอเมริกันคอยรังแกพวกเขาและไม่แม้แต่จะปฏิบัติกับพวกเขา มนุษย์ฉันคิดว่าพวกเขาถูกรังแกจริงๆและฉันคิดว่าพวกเขาน่าสงสารที่จะช่วยพวกเขา หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่ามีคนยากจนไม่กี่คนที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้และส่วนใหญ่ก็สมควรได้รับสิ่งที่สมควร คุณควรเก็บไว้เป็นบทเรียนและคุณต้องขัดเกลามันเมื่อมองดูให้กับคนในอนาคตตามาหลานโกรธและเสียใจในใจแต่ตอนนี้เธอรู้ว่าความเสียใจนั้นไม่มีความหมายเธอจึงถามผู้หญิงคนนั้นว่า ทำไมคุณถึงบอกฉันเรื่องนี้ผู้หญิงคนนั้นพูดเบาๆว่าฉันคิดว่าคุณไม่ได้แย่แต่คุณบ้าไปหน่อยแต่อย่างน้อยคุณก็มีสติสัมปชัญญะเล็กน้อย ไม่อย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยพวกเขาโดยไม่มีเหตุผล ฉันก็เลยนึกถึงการเตือนคุณหมาหลานรู้สึกละอายในทันทีและอดไม่ได้ที่จะสำลัก ฉันน่าจะรู้ว่าพวกเขาไร้ยางอายแม้ว่าพวกเขาจะตายต่อหน้าฉันฉันก็จะไม่เอื้อมมือออกไป หมาลานพูดคร่ำครวญว่าฉันรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ฉันจะไม่มีชื่อเสียงมากเมื่อฉันฆ่าฉันตอนนี้ในสถาบัน ราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลฉันไม่รู้ว่ามีคนต้องการฆ่ากี่คนฉันกลัววันนี้ไม่รอดจริงๆบทที่ 4928 ผมจะปล่อยคุณก่อนคืนนี้มาหลันทนอยู่นาน 20 นาทีในความมืดและความกลัวเมื่อ 20 นาทีมาถึงมาหลานก็รีบไปที่โทรศัพท์สาธารณะข้างสนามเด็กเล่นเมื่อเห็นเธอวิ่งหนีอย่างสิ้นหวัง ผู้ต้องขังหลายคนมองเธอด้วยสายตาเย็นชาแม้ว่าหลายคนจะกระตือรือร้นที่จะสอนบทเรียนให้มาหลานแต่พวกเขาก็เริ่มปล่อยวางมีผู้คุมเรือนจำจำนวนมากจ้องมองไปรอบๆและพวกเขาไม่กล้าที่จะ ในขณะที่ดำเนินการในทันทีกับมาหลานตามแนวทางปฏิบัติของผู้คุมที่สถาบันเบดฟอร์ดฮิลราชทัณฑ์ใน 15 นาทีแรกและ 15 นาทีสุดท้ายของเวลาปล่อยตัว 1 ชั่วโมงจำเป็นต้องมุ่งเน้นไปที่กลุ่มนักโทษกลุ่มนี้เพราะตามประสบการณ์ที่สอดคล้องกันของพวกเขา หลบหนีจากเรือนจำโหนดที่พบบ่อยที่สุดอยู่ระหว่างการเดินทางของนักโทษผ่านพื้นที่ต่างๆจากห้องขังสู่ร้านอาหารจากร้านอาหารสู่สนามเด็กเล่นและจากที่ทำงานสู่ห้องขัง กระบวนการเหล่านี้มักเป็นขั้นตอนที่มีอุบัติการณ์สูงในการหลบหนีจากเรือนจำบ่อยครั้งมี 20 คนในตอนนี้แต่สามารถผ่านได้ผ่านบางพื้นที่สังเกตว่าเหลือแค่ 19 ดังนั้น หลังจากที่พวกเขาพานักโทษไปที่สนามเด็กเล่น และก่อนที่พวกเขาจะพร้อมที่จะนำตัวนักโทษกลับไปที่ห้องขังจากสนามเด็กเล่น ผู้คุมใช้เวลา 15 นาทีในการนับจำนวนคนและสังเกตว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับพวกเขาหรือไม่ ครึ่งชั่วโมงกลางก็ให้พักให้นักโทษมีเวลาว่างในคุกแทบจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้เลย ดังนั้นสำหรับผู้จัดการจึงเป็นวิธีการควบคุมที่สำคัญมากในการจัดสรรเวลาเล็กน้อยในแต่ละวันเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถแก้ไขข้อขัดแย้งได้ หากนักโทษไม่ได้รับโอกาสในการแก้ไขความขัดแย้งเป็นเวลานาน และปล่อยให้นักโทษบีบคั้นความไม่พอใจด้วยความเกลียดชัง มักจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ง่าย หากพวกเขาได้รับโอกาสให้ทานอาหารด้วยมือเปล่าทุกวัน ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หมาหลานได้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงของสุญญากาศนี้เพื่อสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องและทำให้ตัวเองกลายเป็นผีในภูเขาเบดฟอร์ด ตอนนี้ความปรารถนาสูงสุดของหมาหลานคือการโทรหาเย่เฉินก่อนเวลาสุญญากาศครึ่งชั่วโมง และปล่อยให้เขาหาทางเอาตัวรอดได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากวิ่งไปจนสุดทางหมาหลานเป็นคนแรกที่หยิบโทรศัพท์สาธารณะ จากนั้นจึงโทรไปยังเย่เฉินด้วยมือที่สั่นเทา ทันทีที่มีการโทรออก เธอไม่สนใจแม้แต่น้อยเกี่ยวกับการสูญเสียหน้า และร้องไห้และพูดว่า ลูกเขยที่ดีเมื่อไหร่คุณจะให้แม่ออกไป เย่เฉินพูดที่ปลายสายว่า แม่ครับผมขอใครสักคนมาทักทายแล้วผมจะปล่อยคุณก่อนคืนนี้ เมื่อหมาหลานได้ยินดังนั้นก็โพล่งออกมาว่า อะ ต้องรอถึงคืน ลูกเขยที่ดีแม่พูดจริงแม่รอได้ไม่เกิน10 นาทีถ้าไม่อยากเพื่อช่วยแม่อีกต่อไปแม่อาจจะตายที่นี่ เย่เฉินรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหมาหลันแล้ว แต่ในเวลานี้เขายังคงแสร้งทำเป็นแปลกใจและถามว่าแม่เกิดอะไรขึ้น คุณมีช่วงเวลาที่ดีในคุกไม่ใช่หรือตอนนี้หมาหลันไม่เพียงแค่ต้องการเผชิญหน้าอีกต่อไป เธอสำลักและพูดกับเย่เฉินว่าลูกเขยที่ดีของฉัน เหตุผลที่แม่ไม่อยากออกไปเร็วนักเมื่อไม่นานนี้เพราะเธอเจอคนจีน 2-3 คน เพื่อนข้างในพวกเขาไม่เพียงแต่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉันเท่านั้น แต่ยังเก่งเรื่องการต่อสู้อีกด้วย และเมื่อพวกเขาปกปิดแม่อย่างฉัน แม่ของฉันก็สบายใจมากที่นี่ หมาหลานพูดถึงเรื่องนี้ว่า แต่แม่ไม่เคยคิดฝันว่าจะถูกปล่อยเมื่อเช้านี้ และตอนนี้พวกเขาออกจากคุกแล้ว แต่คนที่พวกเขาเคยขุ่นเคืองก่อนหน้านี้ล้วนรอการแก้แค้นกับฉัน ถ้าไม่พาแม่ออกไปเร็วคนพวกนั้นคงจะทุบตีเธอตายแน่ เย่เฉินอุทาน แม่คุณไม่ควรอยู่ในแก๊งในคุกใช่ไหม หมาหลานพูดอย่างโกรธเคือง เกือบจะหมายความว่าอย่างไร ลูกเขยที่ดีช่วยแม่และช่วยแม่ทันทีได้ไหม แม่กำลังขอร้องคุณ ตอนนี้สถานการณ์นี้เร่งด่วนมากแม่รอไม่ไหวแล้วได้อีกต่อไป เย่เฉินถอนหายใจและพูดว่า แม่ครับที่นี่คืออเมริกาแล้วฉันไม่คุ้นเคยกับมันเลยมันไม่ง่ายเลยที่จะใช้งานจริงๆและฉันก็ฝากคนอื่นช่วยด้วย ดังนั้นจะมีความล่าช้าอย่างแน่นอน